เอ่อ อีกเรื่องนึงนะคะที่เราไปชมมาก็คือเป็นการคุยกันในหัวข้อเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูและเด็กค่ะ ที่จะต้องเชื่อมต่อความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นการคุยกันระหว่างวิทยา เอ่อ วิทยากรสองท่าน คุยกับ ดอกเตอร์ เพรสซิล่า ชานค่ะ เขาเป็น co-founder แล้วก็ co-ซี อี โอ ของ Chan Zuckerberg Initiative เป็นคุณภรรยาค่ะของคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เจ้าของ Facebook เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็น เอ่อ เป็นกุมารแพทย์ด้วยนะคะ ก็มาแลกเปลี่ยนกับ Professor Linda Darling Hammond ค่ะ ที่เป็น ซี อี โอ ของสถาบันนโยบายการเรียนรู้หรือว่า The Learning Policy Institute ที่อเมริกา สองท่านนี้ค่ะ คุยกันในประเด็นเรื่อง เอ่อ The Path to the Stronger Teacher Student Connection วิธี วิธีที่ทำให้เด็กและครูเชื่อมโยงความสัมพันธ์กัน ซึ่งก็เข้ากับหัวข้อที่เราวันนี้เราคุยกันครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งสองท่านก็คุยกันแลกเปลี่ยนในหลายประเด็นถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการที่เราจะ respect กันสร้างศรัทธาซึ่งกันและกัน สิ่งที่สำคัญก็คือการสื่อสารสองทาง แล้วก็การสร้างสามารถ connect ที่อาจารย์บอกว่าจะเปิด เปิดความสัมพันธ์ แล้วก็เปิดใจของเราได้ยังไงล่ะ อุปกรณ์ต่างๆมัน <laughs> แม้ว่าจะเชื่อมโยงแต่ก็ยังไกลกันอยู่ เขาก็คุยกันในประเด็นนี้ค่ะ
สุดยอดอย่างนี้เลย นี่
ค่ะ
นะคะ ดูมาสองรอบ
ค่ะ
ดูมาสองรอบ อื้อหือ ชอบมากเลยอะนะคะ แต่ละรอบนี่ อื้อหือ รอบแรกกว้าง รอบที่สองลึก อ่าคำถามก็คือว่าจะเปิดเทอมในเทอม
ค่ะ
fall แล้วเนี่ย การเปิดเทอมครั้งเนี้ย เมื่อกี้นี้บอกว่าไม่ธรรมดานะ ถูกไหมนะคะ
อืม
คราวนี้เขาก็ลึกลงไปอีก ทั้งสองท่านเนี่ย ป้าแหววเข้าใจว่าท่านเป็นนักมนุษยนิยม ท่าน ท่าน ท่านเป็นแนวคุณภาพ ท่านเป็นแนว holistic approach ท่านให้คุณค่าความสำคัญกับความเป็นมนุษย์
อืม อืม
ทั้งของคุณครูและของนักเรียน และที่สำคัญคือแต่ละคนและทุกทุกคน
ค่ะ
ตรงนี้คำถามใหญ่ก็คือว่า การจะกลับไปสู่โรงเรียนในครั้งนี้ ในยุคตรงนี้ ทุกคนพูดแต่เรื่องของความเสมอภาคทางการศึกษา
อืม
จัดอะไรเราก็พยายามที่จะให้มันมั่นใจว่ามันเป็นคุณภาพที่ไม่เหลื่อมล้ำ หรือมันเป็นคุณภาพที่เสมอภาคกันกับนักเรียนทุกคน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันขนาดไหน โอกาสแห่งคุณภาพในการเรียนรู้ที่ทุกคนได้รับต้องเสมอภาคกัน
อืม
นะคะเพราะนี่คือคำถามของเขาว่ากลับไปครั้งนี้
อืม
นะคะทำอย่างไรหนอที่จะให้เป็น equitable return to school
อืม ค่ะ
ทำอย่างไรหนอจะให้การกลับไปครั้งนี้ เป็นการกลับไปแบบเสมอภาคโดยทั่วหน้าคำถามก็คือว่า ทำอย่างไรให้การกลับมาครั้งนี้ของนักเรียนเนี่ยได้เริ่มต้น มีความพร้อมที่เสมอเหมือนกันเพื่อที่จะได้รับคุณภาพอันยอดเยี่ยมนี้นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือคำถามใหญ่
อืม
คุณประศิล่าเนี่ย ป้าแหววฟังท่านเนี่ยป้าแหววได้ประเด็นหลักๆมาสี่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือท่านพูดบอกบอกว่า สิ่งสำคัญที่ต้องมองให้เห็น ถึงความเสมอภาคตอนนี้ก็คือว่าการกลับเข้ามาของนักเรียนและคุณครูนะ คุณคุณประศิล่าเนี่ยให้ความสำคัญทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ย
อืม
totality ที่กลับคืนเข้ามาสู่ห้องเรียนเนี่ย ป้าแหววป สี่ทับหนึ่งกับเด็กอีกสามสิบคนเนี่ยการกลับเข้ามาของเราในครั้งนี้ เราไม่ได้กลับเข้ามาแบบเท่าเทียมกัน
อืม
แต่ละคนกลับเข้ามาพร้อมประสบการณ์บทเรียนและบางคนเนี่ยคือบาดแผล
อืม
เด็กหลายคนและคุณครูหลายคนเนี่ยมีบาดแผลกลับเข้ามาสู่การเปิดเทอมในครั้งนี้ บาดแผลจากการที่นะคะความหวาดกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บหวาดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
หวาดกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนรักคนรู้จักญาติพี่น้องหรือบางทีก็อาจจะพ่อแม่นะคะได้จากไปในช่วงโควิดนี้
ค่ะ
นะคะเพราะการกลับเข้ามาเนี่ยกลับเข้ามาพร้อมกับประสบการณ์บทเรียนและบาดแผล
อืม
อันนี้คุณครูต้องเข้าใจ นะคะนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ป้าแหววได้ป้าแหววชอบมากเลย
ค่ะ
นะคะแล้วท่านก็ยกตัวอย่างในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยบอกคือท่านทำสถาบันเนี่ยท่านก็จะดูท่านท่านประศิล่านี่นะคะ ท่านเป็นทั้งผู้ปกครอง เป็นทั้งนักการศึกษาและเป็นทั้งหมอกุมารแพทย์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ทีนี้บอกเลยอาจารย์คะเขาเป็นกุมารแพทย์อันเนี้ยใช่เลยสามมุมของท่านเนี่ยสุดยอด นะคะสามมิติของท่านท่านบอกบอกว่าเวลาที่ท่านไปโรงเรียนแล้วท่านเห็นเด็กไม่เข้าโรงเรียนนะคะหรือว่าเห็นเด็กไม่เรียนรู้เนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในใจท่านเนี่ย
อืม
นะคะคนอื่นอาจจะบอกเอ๊ะครูไปไหนทำไมไม่มาดูเด็กเอ๊ะ
อืม
นะคะบทเรียนต้องใส่หน้าเบื่อบางคนก็เป็นเอ๊ะแบบนั้นใช่ไหมแต่ท่านไม่ได้เอ๊ะแบบนั้นท่านเอ๊ะว่า เอ๊ะ นักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนใหม่หรือเปล่านะ นะคะ
อืม
อ่าหรือเอ๊ะ นะคะคือนักเรียนใหม่คือมีเพื่อนไหมเนี่ยมันโดดเดี่ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเอ๊ะ เด็กกินข้าวมาหรือยังเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยที่นั่งหรือออกมาเนี่ยมันมันหิวข้าวหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะ
อืม
เด็กมีความกังวลใจมีความทุกข์ใจอะไรอยู่ที่บ้านหรือเปล่าที่บ้านกำลังจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะอ่าหรือว่าเอ๊ะ เด็กมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนะคะเอ่อ กำลังโกรธกับเพื่อนหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า เนี่ยท่านเอ๊ะแบบเนี้ย
อืม
นะคะซึ่งการเอ๊ะของท่านเนี่ยเอ๊ะทั้งในฐานะผู้ปกครองที่เห็นเนาะ ลูกกินข้าวหรือยังนะคะลูกป่วยหรือเปล่านะคะคุณหมอลูกมีอะไรนะคะไม่สบายใจแล้วก็เนี่ยคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งแรกที่ที่ป้าแหววแบบ
ค่ะ
เรียนรู้และชอบมากเลยนะคะว่าพ่อป้าแหววเนี่ย
อืม
นะคะชอบที่จะเรียนรู้เด็กและป้าแหววก็ส่งเสริมให้คุณครูทั้งหลายเนี่ยทำคาคาหนึ่งเนาะนะคะวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนอันที่หนึ่งคือต้องรู้จักเด็ก เป็นรายบุคคล
ค่ะ อืม
นะคะเพราะการรู้จักเด็กต้องรอบด้านอารมณ์สังคมจิตใจสติปัญญานะคะแล้วก็ในเรื่องของนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
สภาวะ แวดล้อมนะคะทุกสุขทั้งหลายที่บ้านด้วยที่สองที่ป้าแหววชอบก็คือว่า คุณประศิลาบอกบอกว่า เมื่อมาที่โรงเรียนเนี่ย นะคะบทเรียนที่ป้าแหววได้ก็คือว่า นักเรียนจำเป็นต้องมี adult คือผู้ใหญ่อะ อย่านึกว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ต้องการเรานะ
อืม
นะคะไม่ใช่ก็แบบ นะคะฉันไม่จะต้องมาทำงานเพื่ออะไรอะไรไม่ไม่เด็กเนี่ยเขาต้องการเรานะ
อืมค่ะ
นะคะเด็กเขาไม่ใช่ไม่ต้องการเราแต่เขาต้องการเราที่เป็นกัลยาณมิตร
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่าเด็กเนี่ยต้องการ adult หรือ mentor
อืม
ที่ มี connect กับตัวเขาแบบ นะคะคือมีสัมพันธภาพหนึ่งต่อหนึ่งต่อกันตรงนี้ ผู้ใหญ่คนนี้ นะคะที่ที่อะไร
ค่ะ
ที่เขารู้สึกได้ว่าเห็นตัวเขา เข้าใจตัวเขา
ค่ะ
และ นะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคุณค่า
ค่ะ
นี่คือผู้ใหญ่คนสำคัญซึ่งผู้ใหญ่คนนั้นนะคะ นะคะครูประจำชั้นเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยถูกไหมคุณแม่คุณพ่อ
ค่ะ
นะคะแต่นี้เขาบอกอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนเด็กหนึ่งคนเนี่ยถ้าเด็กคนไหนไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหเขาจะไม่มีวันที่จะพร้อมนะคะตรงนี้นะคะความเสมอภาคในการที่จะมีผู้ใหญ่สักคนที่เป็นกัลยาณมิตรของเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสมอภาคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ประเด็นที่สามที่ป้าแหววได้ก็คือว่า และคนคนนั้นในทัศนะ ผู้ใหญ่คนสำคัญที่จะมาเป็นนะคะพี่เลี้ยงที่จะมาเป็นโค้ชที่จะมาเป็น mentor จะมาเป็นที่ปรึกษาของเด็กคนนี้ นะคะ คุณพระศิลาเนี่ยบอกบอกว่าคนสำคัญที่สุดก็คือคุณครู
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
ชีวิตศิษย์เนี่ยใช่อย่างนี้เลย
อืม
นะคะเป็นเกียรติยศแห่งวิชาชีพครูเลยคือเรามีโอกาสได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์เพราะ
อืม ค่ะ
เรา คือความต้องการของเด็ก นะคะแต่นี้ ในการที่ตรงนี้นะคะท่านก็บอกบอกว่าแต่ว่านะคะการที่เด็กคนหนึ่งซึ่งมีความต้องการเยอะแยะมากมายรอบด้านจะเจอกับคุณครูที่เข้าใจแบบนี้
ค่ะ
นะคะเช่นป้าแหววนะคะป้าแหววกว่าที่คุณครูที่แบบ นะคะบุญบุญส่งมาถึงเราตัวเป็นอย่างเงี้ยนะคะบางทีเนี่ยมันก็ ช้าไปซะแล้วประเด็นที่สี่คุณประศิล่าเนี่ยจึงบอกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถพัฒนา tools เครื่องมือตัวช่วย ที่จะมาช่วยให้คุณครูปกติเนี่ยเป็นคุณครูมหัศจรรย์ เป็นคุณครูที่สมมตินะปกติมีกัลยาณมิตรธรรมประมาณนะคะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะเจ็ดข้อนะมีไปแล้วห้าข้อเลยแค่สองข้อน่ะเช่นอดทนต่อถ้อยคำกับในเรื่องนะคะแถลงการให้เกิด
ค่ะ
อะไรนะเกิดได้ผลอะไรเงี้ยอาจจะขาดไปสองข้อเนี่ย นะคะเครื่องมือตอนนั้นถ้าเข้ามาช่วยเนี่ยจะอย่างนี้เลย
อืม
นะคะป้าแหววก็เลยด้วยการช่วยเหลือของนี้และลูกๆหลานๆทีมทีมนี้นะคะน้องๆป้าแหววก็เลยได้มีโอกาส เข้าไปรู้จักผ่านการพูดคุยของเขาครั้งนี้เพราะเขามาโปรยว่าเทคโนโลยีตัวนี้ นะคะก็คือ เว็บไซต์นะคะคือเครื่องมือที่จะช่วยให้ เรารู้จัก connect กับเด็กได้มากขึ้นที่เรียกว่า along
ค่ะ อืม
along A L O N G along
ค่ะ
เดินจูงมือจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน นะคะซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะคะป้าแหววเข้าไปดูนะคะคุณครูทั้งหลายท่านทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะโอ้อันนี้ต้องเข้าไปดูค่ะ
อืม ๆ
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ป้าแหววแบบเป็นนวัตกรรมที่ป้าแหววแบบต้องเรียกว่ารอคอยโดยไม่รู้ว่าตัวเองรอคอยอะไรนะอันนี้ยอดเยี่ยมอย่างนี้เลย
อืม
เพราะ เครื่องมือชิ้นนี้คุณครู เอ ไอ เครื่องมือตัวนี้ช่วยเรามากเลยนะคะช่วยคุณครูมากในการที่จะเปิดพื้นที่ว่าง นะคะ create พื้นที่ว่างสร้างพื้นที่ว่างที่จะว่างจากอะไรว่างจากความหวาดกลัว
อืม
นะคะว่างจากความกังวล
อืม
ว่างจากการยุ่งที่ไม่มีเวลาเนี่ยของคุณครูด้วยของเด็กด้วยเนี่ย ในพื้นที่ว่างตรงนี้ นะคะเป็นที่ที่เด็กสามารถที่จะ มาเทของเททุกข์เทสุข เทมหัศจรรย์เทความกังวลทั้งหลายเทปัญหาทั้งหลายเพื่อสื่อสารถึงคุณครู ในอลองตัวเนี้ย
อืม